ความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเกี่ยวกับความเชื่อคือ การที่เราไม่สามารถแสดงให้เห็นอย่างเป็นรูปธรรมได้ เนื่องจากความเชื่อเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น แต่ถึงกระนั้นพระคัมภีร์กล่าวว่าพระเจ้าทรงประทานความเชื่อให้แก่แต่ละคนตามขนาดที่เหมาะสม ดังนั้นผู้ที่ยอมรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ย่อมได้รับความสามารถในการเชื่อและรักษาความเชื่อนั้นไว้ภายตนเอง แต่ความเชื่อจะเป็นความเชื่อที่มีชีวิตได้ ก็ต่อเมื่อปรากฏออกมา เป็นการกระทำภายนอกที่มองเห็นได้ และพระเจ้าทรงทำงานผ่านความเชื่อที่มีชีวิตเท่านั้น พระองค์จะไม่ทรงทำงานผ่านความเชื่อที่หลับใหลหรือซ่อนเร้นอยู่ภายในในพระคัมภีร์ยากอบ2ไวเอ็กซีฟีอิวสิกได้ อุปมาไว้ว่าหากพี่น้องชายหญิงของเราขาดแคลนเสื้อผ้าและอาหาร แต่เรากลับพูดเพียงว่าจงไปโดยสันติสุข ขอให้เจ้าอบอุ่นและอิ่มหนำสำราญ โดยไม่ให้ความช่วยเหลือที่แท้จริง คำพูดเหล่านั้นก็ไร้ประโยชน์เช่นเดียวกับความเชื่อที่ปราศจากกระทำความเชื่อนั้น ย่อมตาย พระเจ้าทรงสำแดงฤทธิ์อำนาจของพระองค์ ผ่านความเชื่อที่มองเห็นได้เงื่อนไขแรก ของความเชื่อที่ปรากฏให้เห็นคือ เมื่อเรามีความเชื่อแล้ว เราควรแสดงออกอย่างเปิดเผยให้มองเห็นและได้ยิน โดยการประกาศออกมาด้วยปากของเราพี่น้องทั้งหลาย ความเชื่อที่อยู่ภายในเป็นเพียงความเป็นไปได้ แต่ยังไม่ใช่ความเชื่อที่แสดงฤทธิ์อำนาจความเชื่อภายใน จะกลายเป็นความเชื่อที่ได้ยินเห็นได้ และเป็นความเชื่อที่มีชีวิตก็ต่อเมื่อมันถูกแสดงออกมาผ่านริมฝีปากของเรา และพระเจ้าทรงสำแดงฤทธิ์อำนาจของพระองค์ผ่านความเชื่อที่มีชีวิตนี้ ลูกาส 7:7-8 มีข้อความที่กล่าวไว้ว่า7เพราะเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงไม่กล้าไปเฝ้าพระองค์ขอเพียงพระองค์ตรัสคำหนึ่งเท่านั้นแล้ว ผู้รับใช้ของข้าพเจ้าจะหายดี หายดู8นะ เพราะว่าข้าพเจ้าก็อยู่ใต้บังคับบัญชา และมีทหารอยู่ใต้บังคับบัญชาของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าสั่งให้คนนี้ไป เขาก็ไปสั่งให้คนนั้นมา เขาก็มาและข้าพเจ้าสั่งผู้รับใช้ของข้าพเจ้าให้ทำสิ่งนี้ เขาก็ทำนี้ คือคำแสดงความเชื่อของนายร้อยชาวโรมันที่มีต่อพระเยซู นายร้อยชาวโรมันไม่ใช่ชาวยิว และไม่ได้เป็นผู้ที่เชื่อในศาสนายิว เขาเป็นนายทหารของกองทัพโรมัน ที่ถูกส่งมาประจำการอยู่ในแคว้นยูเดียน นายร้อย ผู้นี้ได้สังเกตเห็นการกระทำของพระเยซูคริสต์และได้มีความเชื่อที่มั่นคงไงเนื่องพระองค์เขามีความเชื่อที่แน่วแน่ในพระเยซูคริสต์ แต่แล้วผู้รับใช้ของเขาก็เริ่มป่วยหนักและใกล้จะสิ้นชีวิต เมื่อเขาได้ยินว่าพระเยซูเสด็จมาใกล้บริเวณนั้น นายร้อยจึงได้เชิญผู้นำชาวยิวบางคนมาขอร้องพระเยซูให้ช่วยรักษาผู้รับใช้ของเขา ผู้นำชาวยิวจึงไปหาพระเยซูและกล่าวว่า แม้ว่านายร้อยผู้นี้เป็นชาวโรมัน แต่เขาเป็นผู้ที่มีจิตใจดี เขาได้ช่วยสร้างธรรมศาลาและรักชาวยิวดัง นั้นพระเยซูควรตอบรับคำขอของเขา เมื่อพระเยซูได้ยินดัง นั้นพระองค์จึงเสด็จไปยังบ้านของนายร้อยเพื่อรักษาผู้รับใช้ของเขา แต่ระหว่างทางนายร้อยได้ส่งเพื่อนของเขาไปกล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่สมควรที่จะต้อนรับพระองค์ถึงบ้านโปรดตรัสเพียงคำเดียวแล้ว ผู้รับใช้ของข้าพเจ้าจะหายดี ข้าพเจ้าเองก็อยู่ใต้บังคับบัญชา และมีทหารอยู่ใต้บังคับบัญชาของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าสั่งให้ไป เขาก็ไปสั่งให้มา เขาก็มา และข้าพเจ้าสั่งให้ทำสิ่งนี้เขาก็ทำ เมื่อพระเยซูได้ยินเช่นนั้น พระองค์ทรงประหลาดพระทัยและตรัสกับผู้ที่ติดตามพระองค์ว่า เราบอกพวกท่านจริงว่า แม้ในอิสราเอลเราก็ไม่พบความเชื่อที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ ลูกา 7:8 10 และเมื่อคนที่นายร้อยส่งไปถึงบ้าน เขาก็พบว่าผู้รับใช้ของนายร้อยหายดีแล้ว พระเยซูทรงเห็นอะไรในนายร้อยโรมัน พระองค์ตรัสว่า แม้แต่ในอิสราเอล พระองค์ก็ไม่พบความเชื่อที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ ความเชื่อของนายร้อยโรมันปรากฏออกมาอย่างไร เมื่อเขากล่าวคำยืนยันความเชื่อออกมาทางปากของเขา พระคัมภีร์กล่าวว่า พระเยซูทรงได้ยินและทรงประหลาดพระทัยในปัจจุบัน พระเยซูยังคงได้ยินคำอธิษฐานของพวกเรา พระองค์ทรงฟังคำประกาศความเชื่อของพวกเรา แม้ว่าตาเราจะมองไม่เห็นสัญญาณอะไร หูจะไม่ได้ยินเสียงอะไร มือจะจับต้องไม่ได้อะไร หากเราประกาศและยืนยันความเชื่อของเราในพระวจนะของพระเจ้า เหมือนกับนายร้อยโรมันพระเยซูจะทรงฟังและทรงพอพระทัยในความเชื่อของเรา คนที่ยึดติดกับสิ่งที่จับต้องได้ จะเชื่อเพียงสิ่งที่มองเห็นได้ยินสัมผัส หรือพิสูจน์ได้เท่านั้น คนที่พึ่งพาความคิดของตนเองจะเชื่อเพียงสิ่งที่สมเหตุสมผลเท่านั้น และจะไม่ยอมรับสิ่งที่เกินขอบเขตของเหตุผล แต่คนที่เป็นฝ่ายจิตวิญญาณจะไม่พึ่งพาสิ่งที่มองเห็นหรือสัมผัสได้ แต่จะเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้า และประกาศความเชื่อนั้นต่อพระพักตร์พระองค์ เมื่อเรากล่าวความเชื่อของเราออกมา ด้วยริมฝีปากพระเยซูทรงสดับฟังพระองค์ทรงพอพระทัยในความเชื่อของเรา เหมือนที่พระองค์ทรงพอพระทัยในความเชื่อของนายร้อยโรมัน แม้ว่าชาวยิวจะอ้างว่าอาตนเชื่อในพระเจ้า แต่กลับไม่มีความเชื่อที่ปรากฏออกมาเป็นคำประกาศอย่างนายร้อยโรมันพระคัมภีร์ได้กันกล่าวว่า มัทธิว 16:19 มีข้อความที่กล่าวไว้ว่า 19 เราจะมอบลูกกุญแจแห่งอาณาจักรสวรรค์ให้แก่เจ้า สิ่งใดที่เจ้าผูกไว้ในโลก ก็จะถูกผูกไว้ในสวรรค์ และสิ่งใดที่เจ้าคลายไว้ในโลก ก็จะถูกคลายไว้ในสวรรค์ การผูกและคลายในโลกนี้ขึ้นอยู่กับคำประกาศความเชื่อของท่าน นายร้อยโรมันได้ประกาศด้วยปากของเขา และสามารถปลดปล่อยฤทธิ์อำนาจของพระเยซูคริสต์ออกมาได้ คำพูดของท่านสามารถปลดปล่อยหรือกักขังฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าได้ คำพูดที่เป็นลบสามารถจำกัดฤทธิ์อำนาจและการทำงานของพระเจ้า และเปิดทางให้ซาตานทำงานได้ ในทางกลับกัน หากท่านเชื่อในพระวจนะของพระเจ้า และประกาศด้วยปากของท่านความเชื่อนั้นจะปลดปล่อยฤทธิ์อำนาจและอำนาจของพระเจ้าออกมา จงใช้ริมฝีปากของท่าน ประกาศความเชื่อและสำแดงความเชื่อที่อยู่ภายในของท่านออกมาให้ปรากฏความเชื่อที่แท้จริง คือความเชื่อที่มองเห็นได้ แม้ว่าท่านจะมีความเชื่อที่ใหญ่เท่าภูเขา แต่ถ้าความเชื่อนั้นไม่ได้ถูกแสดงออกมาก็เป็นเพียงความเชื่อที่มีศักยภาพ แต่ไม่สามารถก่อให้เกิดการอัศจรรย์ได้ เมื่อพระเยซูทรงช่วยให้เรารอดพระองค์ก็ทรงกระทำเช่นเดียวกัน ผ่านความเชื่อที่มองเห็นได้ในพระคัมภีร์โรม4:9 ได้กล่าวไว้ว่า ถ้าท่านประกาศด้วยปากของท่านว่า พระเยซูคือองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในใจของท่านว่า พระเจ้าทรงทำให้พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตาย ท่านก็จะรอด 10 เพราะว่าคนเรามีความเชื่อในใจ และได้รับการทำให้ชอบธรรม และประกาศด้วยปากของตนเพื่อได้รับความรอด ดังนั้นความเชื่อที่นำไปสู่ความรอดขึ้นอยู่กับว่าท่านมีหรือไม่ การที่เรารอดหรือไม่รอดสามารถสังเกตได้จากคำพูดที่ออกจากปากของเรา หากเราประกาศว่า ข้าพเจ้าเชื่อว่าพระเยซูทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน เพื่อข้าพเจ้า และทรงฟื้นคืนพระชน ข้าพเจ้ารับพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด พระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของข้าพเจ้า คำประกาศนี้สำแดงว่าความเชื่อที่แท้จริงของเราได้ปรากฏออกมา และนำไปสู่ความรอด พระเยซูคริสต์ทรงเป็นมหาปุโรหิตแห่งความเชื่อของเรา พระองค์ทรงเป็นผู้ที่นำความรอดและการไถ่บาปมาสู่เรา ผ่านทางคำประกาศความเชื่อของเรา ฮีบรู 4 14-16 มีข้อความที่กล่าวไว้ว่า 14 เพราะฉะนั้นเรามีมหาปุโรหิตผู้ยิ่งใหญ่ที่ได้เสด็จขึ้นสู่สวรรค์แล้ว คือพระเยซูพระบุตรของพระเจ้า ดังนั้นให้เรายึดมั่นในความเชื่อที่เราประกาศไว้ 15 เพราะว่ามหาปุโรหิตของเราไม่ใช่ผู้ที่ไม่สามารถเข้าใจความอ่อนแอของเรา พระองค์ทรงถูกทดลองในทุกด้านเช่นเดียวกับเรา แต่ไม่มีบาป ฉะนั้นให้เรามั่นใจเข้าไปใกล้พระที่นั่งแห่งพระคุณ เพื่อเราจะได้รับพระเมตตาและพระคุณที่จะช่วยเราในเวลาที่ต้องการ เรามีมหาปุโรหิตอยู่ มหาปุโรหิตคือผู้ที่ยืนอยู่ฝ่ายพระเจ้าเพื่ออวยพรเรา และอยู่ฝ่ายมนุษย์ เพื่ออธิษฐานวิงวอนต่อพระเจ้าสำหรับเรา พระเยซูตรัสว่า เราเป็นทางนั้น เป็นความจริง และเป็นชีวิต ไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้ นอกจากผ่านทางเรา และพระองค์ได้มอบพระองค์เองเพื่อเรา พระคัมภีร์กล่าวว่า เรามีมหาปุโรหิตผู้ยิ่งใหญ่ที่ได้เสด็จขึ้นสู่สวรรค์แล้ว คือพระเยซู พระบุตรของพระเจ้า ดังนั้นให้เรายึดมั่นในความเชื่อที่เราประกาศไว้คำว่าให้เรายึดมั่นในความเชื่อที่เราประกาศไว้ หมายถึงการจับมั่นในคำประกาศความเชื่อของเรา อย่างแน่วแน่ หากเรายังคงประกาศความเชื่อของเราด้วยริมฝีปากของเรา พระเยซูจะทรงเป็นมหาปุโรหิตของเรา และทรงทำงานเพื่อเรา หากเราต้องการให้พระเยซูทรงเป็นมหาปุโรหิตที่ทำงานเพื่อเรา เราต้องยึดมั่นในคำประกาศความเชื่อของเราอย่างหนักแน่น ปัจจุบันซาตานพยายามขัดขวางไม่ให้เราประกาศความเชื่อของเราด้วยปากของเรา ซาตานพยายามทำให้เราพูดสิ่งที่เป็นลบอยู่เสมอ แต่เราไม่ใช่คนที่พูดตามสถานการณ์เรา เราเป็นผู้ที่ใช้คำประกาศความเชื่อของเราในการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ การประกาศความเชื่อไม่ใช่สิ่งที่ทำเพียงครั้งเดียว แล้วจบ แต่ต้องทำอย่างต่อเนื่อง เป็นเวลา1 สัปดาห์1 เดือน 1 ปี หรือมากกว่านั้นไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นเช่นไร อย่ายอมแพ้ต่อคำประกาศความเชื่อของท่าน หากท่านประกาศความเชื่อของท่านอย่างมั่นคงพระเยซูจะทรงอธิษฐานต่อพระบิดาเพื่อท่านและพระเจ้าจะทรงทำงานเพื่อท่านตามคำประกาศความเชื่อของท่าน ขอให้คำประกาศความเชื่อของท่านทำให้ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าปรากฏในชีวิตของท่าน ในนามพระเยซูคริสต์อาเมน ขอเชิญทุกท่านร่วมอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าแห่งความรัก ขอบพระคุณพระองค์ ขอบพระคุณที่ทรงนำให้ความเชื่อของเราเป็นความเชื่อที่ได้ยิน ความเชื่อที่มองเห็น และความเชื่อที่มีชีวิต ขอบพระคุณที่ทรงให้เรารู้จักและพบกับฤทธิ์อำนาจของพระองค์ ผ่านความเชื่อของเรา ขออธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน